สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับยังบอย คืนนี้เวลาตี 3ยังบอยฟอร์มหลังอ่อนกว่าเจ้าถิ่น แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บชัยมาได้ 3 เกมติด ฟอร์มกำลังเดือด อีกทั้งตลอด 3 เกมรอบแบ่งกลุ่มยังฟาดชัยมาได้ทั้งหมด ฟันธงเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงแน่ไม่แพ้ชัวร์คู่ที่ 2 ดอร์ทมุนด์พบกับนิวคาสเซิลคืนนี้เวลาเที่ยงคืน 45 นิวคาสเซิลฟอร์มหลังไม่ทำธรรมดาจากเกมลีกที่ผ่านมาหลังชนะรวด 2 นัดติดทว่าเกมนี้ต้องบุกไปเยือน ดอร์ทมุนด์ที่มีขุมกำลังเหนือกว่า แถมเกมล่าสุดที่พบกันในรอบแบ่งกลุ่มดอร์ทมุนด์ยังบุกเอาชนะมาได้ 0-1 ฟันธงเกมนี้ ดอร์ทมุนด์รุกเต็มที่ คู่ที่ 3 อัตเลติโกเดมาดริดพบกับเซลติก คืนนี้เวลาตี 3 อัตเลติโกเดมาดริดมีฟอร์มเหย้าที่ดุเดือดกันสุดๆ หลังที่ไร้พ่ายหลายเกมติดจากสถิติการเหย้า และเป็นรอบแบ่งกลุ่มหนึ่งนัด ที่เปิดบ้านเอาชนะเฟเยนูร์ด 3-2 ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงอัตเลติโกเดมาดริดยิงกระจาย คู่ที่ 4 ชูบิวรี่พบกับโบตัน คืนนี้เวลาตี 2:45 โบตัน ชนะรวด 3 เกมติดจากสถิติออกเยือนที่ผ่านมาในลีก แถมเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างชูบิวรี่มีฟอร์มและขุมกำลังที่อ่อนกว่า เห็นได้จากสถิติแพ้รวด 2 เกมลีก ฉะนั้นเกมนี้เชียร์โบตัน รับทรัพย์ คู่ที่ 5 วีแกนแอตเลติกพบกับปีเตอร์โบโร คืนนี้เวลาตี 2:45 ปีเตอร์โบโรโชว์ฟอร์มออกมาได้ยอดเยี่ยมกันสุดๆ จากสถิติไร้พ่ายหลายเกมติด แม้จะหนักไปทางเสมอก็ตาม ต่างจากวีแกนแอตเลติกที่เสียความมั่นใจจากเกมที่พบกัน ด้วยผลงานบุกแพ้ปีเตอร์โบโร 2-1 ฟันธงปีเตอร์โบโรโหดกว่า 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ